วันนี้วันที่25เดือน52568งปเป็นวันที่25ที่ข้าพเจ้านายบุรษสิร,สริภัยขอถวายแสงสดจาเจียประสริพระประดิษฐ์คต่างถวายเป็นพระเจ้ปุชาธรรมะปชาสังฆปุชชาจารย์ุชาพละาจายทั้งหลายขอที่ข้มาพเจ้าทุกท่านมีสิรรสิร,รือได้ในบทสวดของตนด้นที่เทินบทที่หนึ่งกพันาตใ้อาถงสมมาสมุโทโธปควาภุชังวันตัพง,พ,ง,พ,ง,พ,งพิวาเทมีสวะขโตพตาธโมทนมสามมจตปฏิปนรปวัตตสวงเขาสังโคสังรนมามิบทที่ส บูชาพระบิดพิณาอาหังสมมาสมุทวพปุจิรังปนิมุตโตคุณเดหีสามะสมาโนทานิปรามีหิจัติสติยาวาชีวังอาหังพุธังธรรมังสักขังสานัคโตปุเชมิสตะรันตะนาตะยังธรรมังจารามิสโตินาปุริสามชุมเทวดาสมันตาจักกวิเครอัตตาข้าฉันทุเทวดาสัทัมมามริราชสาสุนันตตสังฆมกทางสัเเคกเมตเุเปตระเคจานจรเขวิมานิติเปรักเเคจัามีเจตุวานะคะหันเขวิมาคาภีเม ทัทนตาสติเกยังูรรานสาวมสุนันตุมาโรกาโดยังาทันตามโราโดยังทันตามานารกาโดยังทันตาภูดีสีผูกพะพาคันนางปะการนมุตสาะตัวธาตตสัมมาสัพพุทธะนมุตสะตวตตสัมมาสัมพุทธะนามุตสระตวตตสัมมาสัมพุทธะ ปททาตายชาตาภูปะังสาสัากะมีธรรมังสาสังกระมิสังฆาสาสัากะมีจุตยัมปีุทธังสาสัากระฉามีจุตทยัมปีธรรมังสาสัากระฉมีจุตียัมปีสังฆาสาสัากะามีตัดยัมปีทุทธังสาสัากระฉามีตัดยัมปีธรรมังสาสังกระฉามีตัดย่มปีสังฆงสาสนากระามิบทิโภหกชจจิิยาคาถานาทิเมสนงอนญยัพุทโธเมสนงวะรังอิเตนสจัรวชนะสวดถิเมวุตุจปทานาทิเมสนงอนิยังธรรมโมเมศนะ สถีเมเอเสจสจาปพเชนะักสถีเมรุจปธาทาเจ็ดติลวนะตละติดแล้วตอนนะปานามคาถา,าพุทธังนัเมตตานาภูตตาสาระิสารจิตตังธรรมังนัเมตตนาภูตตาวิสุทธิสารังสังคังนัเมตตานาภูตาสุสีตัลิธิเอตังนัเมติติละตานังปะรานาตายาวะหังสัมมาสโมตาริตตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานตุยุตุยุตยตะคุณนะโยคะวะสัปะวัตตังอสุวิยะ ปยมปิปิตะเทวจฏาติทันเทเอกังวินาตะทิตาเลสัม,มะสัมภาวานิปเวนะโลกเกกะาชาจิจะจิเรจะปาตุภูตังคัมพีรยานวิสยังอธิชุตทัสสัตถังวินยุหิปันทิตะชะเนหิวิชัฏยาลูปังโลกัมหิเกหิจิกระทานจุปารพะนียังเกสัตชิยุติวิจุตังคุณายะคุนากตา ค,คุณากายตายะนาเมหิเยวะชนตายะสุวิสุตัมปิสมุตปจัจตังมนาสิกจุทธาาาััสาทธานังปุญญถิกานะสมุตมาสมุตตมะปุญณภูมัง ทุกขาปัมมุจจนมุขคาสนังคาัตานางังปูชาและเหตุสุปรมาภิปูชาเนยยางนิพานะจัชชีกิริยายุปมิสยาบถังสัมมาติเสจมัละโสทานาสิทธิยาจะสาธุหิอัคกุสะเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสน,นังคัมมณียเมวะจัสมาหิตังติรานังติตะติรัตนังสนันคัตัมหะดัน ติวังคขะนาเนสุสมมัตสมานาปูเชมาชาปิส,ส,สาัตตังสุปัจสันจิตตาตัทฐานุป,ปาริจาริยารัธาสัทารตาจากปุญเยนะตัฏฐาสุกัดเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสาจัตสธาปิวัสวัทีหดุโยเจธธรรมวินยัมหิน้ามาปันะปะมานะปูโตโลกุตตาลาิสมัยโยนิยโตสืโคชังตัสโสปันิสยะ สยายะเอยัมปิโหตุวัตุตเยปริจิตโตสุปะสาทะกาโลบริแปลกนบกาศีติคาถาโยจภูมาโมหมาลาปกัตโตสามังวุคโตสุขโตวิมุตโตมาดาสสะบาสาวินิโมสยันโตปาเปสิเขมังชะนะตังวินเนยังพุทธังวาลังตงังศิลสานมามิโลกัสสนาทัจจะวินายากัจจะตันเตชะสาเตชยัาาีโหตุจพันตรายาจวินาเสมตุธรรมโม ทโชโยวิยาสตตาสัตตุสักทักเสสิโลกาสะวิสุทธิมักคังนิยานิโกธรรมะภารสะทารีตาสาวะโหสันติโรสุจินโนธรรมังวันตาศีิลาสานะมามีมะโมหะปะทาลังอุปัสสันปะทาหังตันเตสะสาเตเทสิทหปตุจตพันตรยาจวินาสเมนตุสัตธรรมเสนาสุขตาทุกโยโคโยโลกาสะปาปูปะกิเล สัชเเตาสันโตสยังสันตินิโยสปิโกจะสวาขาตธอทมังวิจิตังกโลติบางครั้งวารังตังศิลปสารนำมามีพุทธานิพุทธังสะมาสีราสิติงปันเตชจสาเตยยะเศรษหดตุสัพพันจระยาจามิยาจเบนตุบริก้านามูกาจักถานโมวะรหัสตัวสัมมาสักพุทธัสสะรมเหสีโนนโมวะจะมาสัธรรมมาสะสวาขาตัดเสวะเตนิชะนโมมหาสังคัสสาปิสวิทัาสี ราทิทิโนนโมโอมาตายารันสัตตระนันตายสัตถารุกังนโมโอมะกาตีตัสสัตตสัพพตตายสตินามโมกาละปปพาเวนวิคัจัตุปัตถวานโมามโการานุพาเวนะสวัติโหตุสัพพทานโมการาสตาเตชนะวิธิมหินโหมิเตชวา

กมิตวาพระกุตุปัสสติเกปาเจกขะชาภาเสยามัติกระโคตเทวตาเสยยะสาปินนามาฟาระวาภูริโตจามชิตตังวาภาหังสาสาเลยยะปัสสัตตังวาภาหังตมิชยะเอบวเมวสุตวารเสยสุเรเบสุอัญเชิญทีตาพระกุตุปตุลังตุภูริตูปัตุลังตุ ระโคตาเทวตาภวันต as ังทอภิวาตเทวตาเอกมันตังทางสุเอกมันตังจิตตาโคเอกเทวตารวัตโติมากระนังกบภาษีมาหาจะมายววาราสิเทวกายาสรรมตาอาหะตัมหอิมังธรรมะสมัยัิตคตาเยวะอริตาสังขารเจระโคราเทวตาสุภวตสตสกมากระนังกบาสีพาศีสตรปิโกจำมาทังสุจิตตาตโนกัมมาสุจราถิวาเมตตานิคาเฮวะวิเยรหังิิตตาจระโคภราเทวตาภควัตโตสกิมากระนังกบาษีเชตวากีรังเชตวาดิคังอินทกกีรัโจมันเมต นักปฏิอาจจะขัวปาราเทวตาพระคววโตัสันติเกอิมังคาทางอาปาติเยเกจีพุทธังสนลังคตาเสนัตเตควิสันเตอวยาภูมิปหายะมนุันสังเทหังเทวการยังปริปริรูเปปริ็ู ปะลิปูเลสันติติเป็นอะไรวันนี้อาตโหพักก็ว่าพิคูมันเจสีเยปุเยนะพิกเวชก็คืดุจธรรมดุเทวตาสิปติตาโหติตถาคตังทัศนียพิทูสังขจายเยปิเจเพรเวเหตุสุติตามัทานังอนันโตัวมาสมุทาเต็จปิปะกอนตานังเะจำมำมาเยวเทวตาสิปติตาโหติ อเฮุงเถยยาสาปีไม่หังเอตระหิเยปิเตพิควะิันติอนะคตวัตตาณังอัฏตัสัมุทธะเตสปีกรนตานังอตระมายวเทวตาปิปติตาเวสัตติเถยยาสปไม่หังเอจระหิอจิกิสปีพิคเวเทวะยังนางนามามิกิติสัมิพิคเวเทวะก็ยังนานามามิเจติสัมมีพิคเวเทวะก็ยังนามามิตังสุนาชาตาดุกามาราติกโรธาปามสัมมิติโยะเตติโคเตวิคุบคะวโตปจจะสัตุมคะวะอิจารัโวจ่า ปาสนน้มนเวลาปินจุปศรระวาววันนกัปิยวเวจะตมทีสัทาสวเสีเนระเตเทวกายาพการตาเตวิทราราาพิโกโวเจจปก็รู้สดว่าพุทธศาสนาาตามพระโตหุยานังอุุศานาานะอกิสมาตะสังอาศัตตุิสังอีเกอาศานาอุุสานมาทักสุอาไปเกี่ยตมาตะติจสัะอาหุตันจตัพังอภินายว่าคิดย่มาตะตมาสัทธาสวัสดีเน่ระเตเทวกายาพิกานตาเตวิทราชาราุปพโส กัสตาสหกสาวายาขาคุมมาบีครับภูมมากะปิละวชวาอิทิมันโตชุทมันโตวันนันันโตยาสัตวสน้มบมานาิามุภิกุนังสมิติวัยสตราสหมาวัตา ยักขานานนดิมันโตชุติมันโตวันมนตยศศิโนบรมานาปิกามูปิกุณาวสมาธิวนางสาวตาคิดติสหัสตาขานานนนิโนที่มันโตสุติมันโตวันมนตยศศิโนบรมานาปิกามูปิกุณาวสมาธิวนางสาวตาคตสหัสตาักษาขานานันดรนิโนที่มันโตสุติมันโตวันมนตยศศิโนบรมานาปิกามูปิกุณาวสมาธิวนางเวจามิตาปจัตตาขานานันดิโนที่มันโตสุติมันโตวันมนตยศศิโนบรมานาปิกามูปิกุณาวสมาธิวนางอุบิโลลาชาไรโกเวปุระจันนิเว Miting wanan puri macam di sana cara orang tua dah tadi kata kan hari pertama rasa dia sasi sopat tapi serta bawa di mana nama apa lah idiman tu setiman tu wanam tu jasa kamu bikin nanti wanan lagi nanti di sana cawil lu hotel Pasat cawil kemana lah hari pertama rasa dia sasi sopat tapi serta bawa di mana nama apa lah idiman tu setiman tu wanam tu jasa kamu bikin nanti meeting wanan pasi ที่จังรวชลบรปัจจภาษาจตนนะครนางอธิิตยมาราชยาสิสิสปปิสัตตาภะโวมนนมะรายิที่มันโตสดีมันโตวรมาตยาสสิโนบุระมานาธิกามุงี่กนสมิติวนอุตราชที่จังรวชาุปัจจาาติาครนางอธิิติมาราชยาสิสิบสองปฐปิสัตตาภะโวน้มนนะรา ปิฏิมันโตชุติมันโตนามโตชาสสิโนโมทามานาปิกาโมภิกขุนาสิมิติงวะนังบุริมาธิตังสัตตารัตตรกิณเนีวิดูหะโกปชิมินีวิดูปะโคกุเวโรอุจาริสังชัตตาโรเตมหาราชาสมันตาชัตตาโรทิสาสทัตตรรมนาการสุวาณิกปิยตเวแตสังมายาพิโนทาสาอาคูนจานิกาสัชาปัญญากุเวนุเวเจนทุปิปูจะวิปูโตสัจันจันโนกราเสโถจักินุมันธุลิมณุจาปัญโทปาบัญโยจัตเทวสุโตจามาตริจิตาเสจวจัคันตะโพโะโพราชาจัตโตตะโพ อากูปัญจสีโขเจวะติปะรูตุยวัชสะใสเตจันเยจาราชาโดคันธภัสขงราชุติปิโมดามนาติกามูงปิกุลนาสมิติมุนาอาตาคุลนาสภานาคาเวสราตหาตัชกากาพัสลาสตัะลาอากูปัญจค้าธายาติปิยามุนาตัตารถาจะอากุนาคายาสัสิโนอิลาบโนมหานาโกสุปะคัสบิติงมะนังเยนะคาราเชตหาตหาดันติทิพาทิชาปะกิวิสุจิชักคุเวหายาสาเตมาจปาตปาตาจุจลาสุปนาหิติเตสะนามังอภัยตัลานาคาราชานาสิตุปนาโตเกวามะกัจจิปุโต ทางสิตาวิชาเจนสาวุทังอัสุราสิตาคาตโรปราสาวาสเสตทิมันโตทุติมันโตนัมัโตยักสัต อิมันโตยะสาสินุกละกัญชามิสมาอสุราอาคัตเวทัสายุปัจจิตสุจิติจาราราโสมนจสังขัรตัมจอบริพุนจานางสพเวโรชนามกาสนาอิทวะริณเสนาหูมัทัปากามุงสมาโยธานิพันเทวิกุณนาสิติงวานางอโปจเทวาปิวจเตโชวะโยตธาคุงวัลุนาวัุนาเทวาสบูทยัสสาสระเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวะยัสสัตินุสเตเตยากายาสาพเานาติโนอิมันโตสติมันโตนามโตยะสัสินโมธรมานาปิกาโมบิกุณนาสมิติงวานางเวนทุจเทวาชา จะนมาคูปราคิตาสุสุปัสสังเทวีิยมาลุมาคูปราคิตานะคับตอนนี้ปราคิดว่าอกุมนทวรากาพระสุนังบสบเสถโทกุวะครบปุรินาโเสเเตสัสตากายาตะเพนนาตะวันิโนิมัมโตจติมันโตวันมัตยัตสินโมามนาปิกามุปิุณังสุวติวนังอธากูชาภูเทวชลามก สิกิขาลิวะอาิตกาจาโอชาจัุปาอุปาธิพาเซโนวลุนาชาธรรมาจัจจุตตาจารีจการสุรยะาุจิระอาคูอาคูวาสวรนิสโนเจเจเทสชาคายาเปเพนันรนิโนอิทิมโตชุติมโตนันโตยะสิโนโมามานาิามุพิคุณนางตุมิติวานา สมานามหาสมานาบุธสมนุสสตมะกิธาปุิกาอาคูอาคูมานปุสิกาอากูารโยเทวาเยจารหิจวาสินปบรคามาปคอาคูเทวายสสิโนสัสเตัสตากายาสเป็นนโนิธิมันโตสุติมันโตนะมตยสสิโนโบามานาิกมงิกุนาถิติวนางสุกาอรุมหาอรุณาอาคูเวคันสาสโอคาตคหะปาโมาอาคูเทวาวิจคนาตถามตากาคารกชามิจใจยาสสิโนสนยังอาคัปัจจุโนโยิสัตติสดเตสัสตกายาสปนนนินนิมันโตสุติมันโตนะมันโต ยายมากันนา迦ยยะชาชนโยรมพิจกาลามาเสจฉาโชตินนามาจะอาสวรรณมบานนรตินงาคูอาคูปรานิมิตาเศรสากายาสเพนานานแต่วันนีโนทิมันโตชุติมันโตนพจตยะชาชนโนมรามนาอภิกรรมุพิกุนังสมุตินวานังเกษตรเทวะนิกายาสเพนานานแต่วันนีโนนมันมะเยนะอาการโฉนเยจันเยสัตษฐาาสหาพะรูชาติมังคีลังโอคัตินยามนาสาวังทักเขโมคาตาลังนาสังชาตังวะอสิตาธิตังสุขามาพระมตโตจัตกุตา จิมมัโตสหะตันทรนังกุมารโลกติสโซจัสมวคาร์สิวิติวานังจักรพัมังพะโลกานังมหาพรหมพิวติสติตุปปัตติจติมันตุพิชมากรโยโยธาเศสโสรธาเชชสระกุมประจักรวัศวติโนเลสัจจะพัคโตอาคาอานิโตบริวาเลติโต เตจจัสเพพิกันเตจิเทเทเวสปามเกมรานาพิกามิปันสานาสามิยังอัตเตอสัคณาสพันทธาาเคนปัทามุทโสมันตาปริวาเลามาวมุจิตาโกตินังอิติตาธรมหาเจโนกันหาเนาเปติปนิณาตระมหจัพลังกตะวัเพระวังยะถาปุสโกเมโคทะระนโตจิโกตถาสปัจุทาวัดติกุโทอสยังวเสตันจสังพิญญาคิตวัจักรมะตตุปิจิตตถาสัเกตในเตเราเสนาพิกตาเตวิชนาาพิกโเตจะอตบามากรุจุดตะสันลกษารนางจา สังรมังพีชายูจเพรภิษตาสังฆมาปยาติตายัสสิโนโพธันติสหปุติสวกาเตชะเนสุตาติสิบเอ็ดมังคะระสุตังอเสวนาเจพาลานังปติตาเนจเสวนาปูชาจ่าปูชนียัเอตามารุตมังอภิรูปะเทสวาโสจ่ปุพาคกตปุญญาตาอัตตาสัมมาปณิธิจะเอตามารุตมังพะหูสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุขิสุส bon. ิกิโตสุภาสิตาจะ ยาวาจเอตมารุตมังมาตาปิตุปันธานังพุทธทารสาสังฆะโหอนาคุราจกรรมันตาเอตมารุตมังทานาจจธรรมจริยาจักกายาตะกานันจ่าสังฆะโหนานวชาริกรมานิเอตมารุตมังอนัติวิรจปาปามาชาปานาจัสัญญโมอัปามาโลจจธรรมเมสุเอตมารุตมังคารโบจานิวาโตจ่าสัพทุธีจ่กตัญญุตากาเรณธรรมะสวรังเอตม์มังมารุตมัง ขันติจะโสวะจะสตาสมนานันจสัตตนางการเรนะธรรมะสากัจฉาเอต,มมตมัมมหุตมังตโปจะพามะจริยะจะอริยสจานะทัศนังอิานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมหุมตมังพุทธาสัจโลกรรมโลกะทมเมหิจิตังยสนะกร,รมปฏิอโศกังวิรชงเขมังเอตมัมมหตมังเอตาทิสานิกัตวานะสัพพัสธรมะปาราชิตาสัพพัทสอดิงขัันติเตสน ปันเตสังมังมัคบุตมันติทีสองแล้วตะนาบริตยังกิจิวิตังอิทวะหูลังวาสเคสุวายังตะนาบริตังนั้นโนสังมังอธิตะถาคเตนะอิธัรมปีพุทเทศระนาบริตังเอเจนะสัจเจนะสุวติโตธพยังวิลาคังอวะตังปณิตังยาชาชักขะกยามุนิัมมาหิโตนาเตนัธเมนะสมาธิกิจิธรรมปีธมเมตะนาบริตังเอเจนะสัจเจนะสุวติโตุ ยังพุทธเจ้าเถระปริมาณนุยสุจีสมาธิมานันตาริกัญญามหุสมาธินาเตนาสมโณนวิชติอิทัมปีจำเมตรานปณิตังอิเตนาสเจนาสุวัติหอตุเยปุตุคลาอัาสัตตาปัสสัตถาจตาริเอตานิยุคาลิหอติเตหะขิณายาสุคตาสาสาวาเตเอเตสุชินานิมาภารานิอิทัมปีสังเคตรานปณิตังอิเตนาสเจนาสุวัติหอตุเยสุปยุตตามาราสาทัพเพนันติกามิโนโคตมารสาสนามหิเตปฏิปตามาตาวิไคหัสตามุตานิพุติกุู้ชั่มนาอิจัมีสังเคตรานปณิตตตเเอนนาาส กินังปุโรหังนวันากที่สำขาวังวิรัตจิตตยาติเกพาวัจฉิมเตกินาพิชาบริชันธานิวติทีดายาทายาปฏิโพจันชมปีสังเคจานนปานิจาอตจินาสเจนาสมุทิหนตุสิบสามธรรมบพสกษวัตอัตตาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตลาปัชาอัปปะทันทัตตสะโพตัสสะนิจังสัญญาตตาจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนณมาโรสหระพมบุนาชิตังอปปชิตังการิยา ปัารูปัสสะชนตุโนสิบสี่เกตุปุตราสูตรภาสิตะวิทังเตนะภะคะวตาชนาตาปัสตาอารหัตาสมาจัมพุเทนะเอตะตุมเมตุมเหมาอนุษะเวนะามา,ป,า,รามปรมมปปรยามาอิติกอิรายามาอิก,กะปิตะกะสัมปะทาน,นาทานีนะมาตะกะเหตุมานายะคาเหตุมาอากา พระปาริวิตาเกณมาทิฏฐินิชานะัติยามา,าพัพพระรูปตายะมาสมโนโนคุรุยะธาตุเมเหอตตะนาวะชาเนยะธาอิเมธรรมาอุชระอิเมธรรมาสัพชาอิเมธรรมา,ว,า,มมาวินญยคารหิตาอิเมธรรมาสมตตาสมาตินาอหิตายาทุกขายาัยะสวัตติอัตฐาตุเมเหปะชาเหยหยะปะชาเหยาายะยะธาตุมเมตุตุมเหอ ปะนาวะชาเนยธาอิเมรรมาสุลาอิเมทรมาอนววชาอิเมรรมาวินจูปันชา,าอิเมรรมาสวัตตาธมาทินาหิตายาสุขายาสวรต,ติอัถะตุเมเหอุปะธรรมปัชวิหะเลยยาสาติสิบห้าอุปเดยญสุตอุปนิยติชีวิต,ตามะปะมายงชลูป,ปะนิตัสนาสันติตานาเอตามพยังมาลมามลเนเปกาโนปุญญาิ กียิราชาสุขขาวหานิอุปนิยติชีวิตมัปะมายังสรูปะนิตัสสนะสันติตานาเอตังพยังมัทเนเปขามโนโลกามิสังปชะเหบสันติเปโขโยธากายนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวะมโนปะกะโลติปุญญงธรรมโมหเว ร,รัคันติธรรมมาจาริงธรรมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนทุกขติงคัจจันติธรรมมาจารีสเพสังขารานิจาติจะถาปัญญายปัสสติอาานิพินติทุขทเขเอสามาโคสวิสวิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขาติยะถาปัญญายปัจสติอาชานิพินติทุเขเอสามาโควิสุทธิยาสเพธทำมา อนัตตาติยถาปัญญายาปัจจติอัธริพินติทุเขเอสมะโควิสุทธิยาสิบหกอปันนากชาดกอปันนากันทานาเมเกชุติยังอาหุปกิกาเอตตทัตยายะเมทาวีตังคันเหย,ยะอปันนากางพาหูเวสรนนังยันติปภาตานิวานานิจะเอรามลุขัดเจตยานิมนุษสาปยตตชิตาเนตังโขงสรนนังเขมังเนตังสนามุตตังเนตังสนามาคัมมะสัมภะทุกขาปมุตติ โยจากพุทธจาธรรมะจาสังกัจจานันคโตจตตาริอริยสัจจานิสัรมปัญญายาปัจสติทุขังทุกขะจมุปปาทางทุกขะจะอติกมังอริยจะอากังทิกังทุกขูปะสมะคามินังเอตังโขสรนังเขมังเอตังสนามุตตะมังเอตังสนามะคามังสัพพะทุกขะปะมุจเตติสิทธิ์ ปฏิกรรตคาถาอติตังนาวะคเมยานาปาถิกังเขยนะครับทางบุคคลไม่คำนวณหนึ่งสิ่งที่ล่วงไปแล้วหมีภูมิวังสิ่งยังไม่ถึงทายาทีตามไปยิน,นันตาอปัตตจานะครับทางสิ่งใดที่ล่วงไปแล้วก็เป็นสิ่งร้ายไปแล้วสิ่งที่ยังไม่ถึงก็เป็นสิ่งยังไม่ถึงปัจจุบันนัดใจโยธทมบังตัดตัดตัาวิปัสสติอาจารย์นิหังอาจารย์ภูป,ปังตังวิทานุกพุลูกเยบุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งเงี้ยแม่งคอนเทนเนอร์ทำได้นั้นได้บุคคลนั อาเชวะกิจามาตาปังโกจัดยามาลัางสเวขุทคำความเพียรในวันนี้เราจะรู้ความต่ในวันพุ่งนาฮิโนสังคารันเตนะมห,หาเสนเนนามาจุนาเพราะว่าความปัดเพียใะมัจุนาผูา้มีเศนเนียยานย่อมไม่มีเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงเอาโหรันตะมาตันทิตังปังเวปันเถกัตโตติสนโตอธิจเตมุนิติคามุนีผู้สงบย่อมเรียบกบุคคลผู้มีปกติอย,อย่างนี้ไม่เกิดค้า,า,คามในวันรงกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีนิจเลยรุการชีระสิบปอภินหาปัญเจวิกาคณะปะทะ ชราทำโมม่หิชาราหนาตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะบุคล้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธำโมม่หิพยาธินาตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาชุบุคลนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะน่าทำโมมหิมรณนานานตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาชุบุล้วความตายไปไม่ได้ทำเพหิเบปีหิมนาปิหินานาพาววินาาววเราจัดระเว้นเป็นสิ่งต่างๆคือต้องพัดพาของเชิญชายทั้งสิ้นไป กรรมาสโกมีทีกรรมาทายาโทกรรมายุนิกรรมาปันทุกรรมาปฏิสรโนเรามีกรรมของตัวมีกรรมเพืให้ผมมีกรรมยันเกิดมีกรรมพุทธิธรรมมีกรรมที่มุื่อให้ใสยังกรรมังกริชนมีกัลยาณังวาปะปังวาตัสสะทายาทุกขวิสัมมิเราทำกรรมในไว้ไปบุญไม่บารจะเป็นทายาคือต้องแลกผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเมหิอภินฐานบัญเจครับอิขาตะพัง จราทั้งหลายขิจาราอย่างทุกธวันเทินจิตเก้าเทวตาอุญโยชนะคาถาลูกขปาพตาที่ทุกข์ขาปยาปตาชนิดปยาหลวงขปาพตาที่สกาขอวตัสัพเพปีปานิโนเอตาวตาจะอาเมหิสัพพตาบุญญาสัพพตาสัพเพเทวัตโมรันตุจะพระสัพพติสิทธิยาทานนทัธรรตุสัทธายักษสี่ังพะขันตุสัพพทาภาวนาปีรตาหตุขัาชตุเทวตาคาตาจะเพรพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชะนะรักันพนมิสปัสโซยี่สิบเทวตาปฏิทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาทินีปุเปะเรโพธิฆเรตหิงตหิงตาธรรมมาทานเนนะพระวันตุปูชิตาเจถิงกะโลเตถาวิหารมังเเลเทราจามชานาวกาจพิกาวโวจาราวิกาทานาปฏีอุปากระสะอุปาสกาคามาจาเทสานิคามาจไอิสราฉัปปานภาูตาสุขิตาพระวันตุเตถานุชาเยปิจันทสัมภาวสังเส อชาตาอัทโวปฏิปาติกาปิญานิกังธรรมาวลังปกิจจเตสพเพปีทุกขาสสกัลลตุสังขยังทาตุจีลังสตังธรรมโมธรรมัตทาราจปุคลาสังโคโหตุสมโควะอัายะจะหิตายะจะแอมเหระขันตุสัตธรโม,มสพเพปีธรรม,มจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตยี่สิบเอ็ดัพปติทานะคะถา ปุญยสิทธานิกสัตะตะกตัสะยาณัตยานิกะตานิเมเตสัจ่าพาคิโนโหนตุสันตานันตาปะมานากาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทยโยสิทธาเมจายะททิทิท,ทิตาวาอนเนย์มัชาตะเวริโนสัตาท,ทิตชติโสกัจมิงเตภุมมาจาตุโยนิกาปัญเจกัสตะตุโวการาสังสรันตาภาวะพร,ะเ,พระเวทยตัง เยปติชา,ามเมอนุโมทันตุเตสยงังเยทิมังนับปะชานติเทวาเตสังนิเวสยุงมายาทินานิปุญญาณังอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสทาหัวตุอเวราทุกขะชีวิโนโนเคมะป,ปะทัจจปะป,ปะปนตุเตสาสาสิชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่ที่ส่วนไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในับันนี้และบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทำอื่นแล้ว ชนเหล่าใดผู้เป็นที่รักผู้มีคุณมีวันดาบิดามข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแต่สัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามในกำเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวในภพมิบรรพบใหญ่จากถ้าเราได้ทราบการแหรกลุนข้าพเจ้าแล้วตากเหล่านั้นพึงเจริญพึงจะอนุโมนาอิฐทานเองเถิดจากเราได้ย่อมไม่ทราบว่าให้สมบูรณ์ข้าพเจ้านี้ขอเทพพระวัตจงแจ้งกันตล่านั้นเถิด ขอ,อ,อให้เกื้อคืนโมธนานธนาบุญทั้งหลายที่พระเาจ้าให้แล้วขอแาางพวงจงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางกเกษมเถิดขอความบางดีของส่เ่านั้นจงสําเร็จเทินโยชุชาแห่ยยงัจาริยาน ดูภาพถึงความเพียรและอนิสงส์การบูชาพระแล้วเราจะได้แต่แสดสมบูรณ์พระสุขพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดมีแก่พระเจ้าก่อนพ้นจากดุภายทั้งปวงขอให้พระเจ้าเจริญทางโลกและทางธรรมขอช่วยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายและธรรมะเหล่านี้เมื่อนุโมทนาและบทอนุโมทนให้แก่ข้าพเจ้า และประสุมมงคลพัดก,กลิ่งไพรีพินาโดยูลนิทีสมเด็จพระยาดสังวรและพระวรนิเววิหารตลอดจนประชุมมงคลทั้งลาที่ยสามสิ่งสร้างขึ้นมาที่ทผ่านมาแต่ที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนดุลยภาพแห่งพระปรลิตและคำมงคลในพระศา,พา,านตนาขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุปการเทินสาธุ